เห็ดผึ้งขาวครับพี่น้อง บัดนี้ มา มาแม่มา เห็ดผึ้งขมจะเทลงในนี้ ไว้ให้พี่น้องเพิ่นถ่า ใจฮ้อนได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ มันสิตี 5 แล้วมั้งแม่เนาะพี่ ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีคนเก็บเห็ดเบิดสุขุสุคนครับ มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 13 มิ.ย. 2566 ครับ เก็บเห็ดหม่องเก่าครับพี่น้อง ดอนนาครับ เอาเห็ดผึ้งขมก่อนนะครับเนาะ จะไปเบิ่งเห็ดผึ้งขาวครับ เอาเห็ดผึ้งขมออกหลายแฮงครับ อีกสักหน่อยน้องเพิ่นก็สิลงมาเก็บซอยครับ สวยมากก็สิเข้าป่าใหญ่เนาะครับเนาะ เกิดหลายแฮงพี่น้อง หลายอีหลีนี่ครับ อยู่ในในพู้น พู้นแม่นเบิดพี่น้อง ครับ ขยับกล้องมาทางเพิ่นจักหน่อยนะครับเนาะ ขาเพิ่นสิตัดออกยาวแน่เนาะครับ กำลังดอกกำลังงามครับพี่น้อง เกิดหมู่ใหญ่แฮงพี่น้อง เกิดเต็มป่ายูคาเลย ถ้านาพี่น้องหรือว่านาพ่อแม่มีป่ายูคานะคะ เราไปสำรวจเบิ่งเด้อพี่น้อง ฝนตกแนวนี้นะครับ ได้ยินเสียงรถน้องลงมาแล้วครับ เกิดหลายแฮงค่ะพี่น้อง พี่น้องของเราเฮ็ดได้หลายเมนูเลยพี่น้อง บ่จักต้มจักก้อยว่า แกงก็ได้ แกงใส่หน่อไม้มันแฮงแซ่บค่ะ เขาดอนเลยอ้นนี่ แม่นเบิดนี่ ไถสายป่าทางนอกนี่
ใช่ คืออะไร
แม่นเบิดอะ ทั่วป่าเลย อย่าเหยียบเห็ดเด้อ เห็ดหลายแฮง เห็นแนมไปก็เหลื่อมๆ อยู่ดอก แถวทางย่างเข้าไปเนี่ยแม่นเบิดนั่นน่ะ ก็สีม่วงๆ ม่วงอยู่ สีม่วงลอยลาจักหน่อย
หยิบขึ้นมา
หืม
เต็มตาเลยหาโลดทนเอาอยู่ กันบ่เห็นหูเลย
โอ้ แล้วขายาวๆ ขายาวๆ พี่น้อง
หืม ไม่เห็นเดียว
ให้มึงคือ
บ่เห็นแม่นะจุกอย่างเดียวหน่อยนะ
เด็กน้อยเหมือนเฮายังนะ มาซ่อนเห็ดนำบ่พี่น้อง แต่ดอกงามๆ ครับ เห็ดเผิ้งขาวครับพี่น้อง บัดนี้ มา มาแม่มา
นี่อ้นเอาไปตองห้องนี่ ห้องในกระตานี่
ไอ้เผิ้งขมจะเทลงในนี่นี่ ไว้ได้พี่น้องเพิ่นถ่า ใจฮ้อนได้พี่น้องอยู่นี่ มันตี 5 แล้วมั้งเนาะแม่เนาะ อยู่นี่
จ้ะ โอ้ย มันใหญ่แล้วเนาะ หวานติ
หวานหน่อยแฮงว่ะ นี่เท่าไรรุ่นนี่ โอ้ย ตอนซ่อนว่าพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวเด้อครับนี่
โอ้ย ขามันเป็นหมวนอยู่พี่น้องเอ้ย
ขายาวเนาะ ตัดออกงามๆ นี่ ดอกนี้นี่นะแม่
เดี๋ยวเอาขาไปอีกก่อน บ่ถึง ใช่ละ
นะฮะ มันปกไว้ก็จักอยู่ไสดอกพี่น้อง <laughs> เออ คือจังอยู่นำหมู่นี่ล่ะ แจ้งคุณละพี่น้องสิเห็น อ้าว เก็บอีกพี่น้อง
เก็บยังไง
ก็เอามีดส่วนๆ ขึ้นติล่ะ
ส่วนที่ล่ะ ส่วนทั้งรวม
ส่วนหางมัน
เออ ส่วน
โอ้ย ส่วนเราไปเลิกปานนั้นว่าไม่เห็ดปวก
เออ
ค่อยๆ ขึ้นมา หัวมันสิหลุด ฝึกไว้พี่น้อง สิหากินบ่เป็นหั่น
ตัดตีน
ก็ตัดตีนมันออก
นี่
อ้าว บ่ต้องส่วนมันไปเลิกปานนั้นก็ได้ อาศัยมันเอาออกมาได้
นี่เรามันติดดินไว้นะ
เขียนคักได้แม่นสิแตกก่อน หัวหลุดกองกันยังเพ่งอยู่
มืด
อ่ะ ปล่อยไม่หันเอาหมอนนั่น หัวหลุดบ่ล่ะ ก็ยังเปิดเสียงอยู่
โอ้ย เป็นแนวใดเอาขึ้นก็บ่ได้ พี่น้อง ก็อยู่แนวใดดอก เอายากยาก
หญ้าได้หญ้าเส้นหลายพุ้นโล
ข้าหญ้าอีกแล้ว โอ้ย พี่น้อง จุ่มหนึ่ง เอายากยาก
นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะ จะสิได้ไหม ปิดเสียงโทรศัพท์พี่น้องเมื่อคืน <laughs> บ่ได้ยินเสียงดังตอกๆ แตกๆ มาอวยทางไมค์ก่อน
สวยเลยเด้ ใช่เหงาเพิ่นนี่ พี่น้อง บาดนี้เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง
เลิกแจ้งแล้วพี่น้อง
ป่านนี้ก็ยังเอาหยา
ก็ได้เข้าป่าใหญ่อยู่
จ้า ขึ้นมาตะกอหญ้าพี่น้อง จะเป็นปาดเห็ดหรือเป็นปาดอัน โอ้ ใบตอง ขวกขวกขวก
ครับพี่น้อง เฮามาสรุปเห็ดกันอยู่บ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับเห็ดผึ้งข้าวครับ เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งหวานครับ ส่วนนี้เป็นเห็ดผึ้งขมพี่น้อง เห็ดผึ้งขมครับ ตัวนี้นี่เป็นเห็ดผึ้ง ข้างล่างมีเห็ดผึ้งตับเต่านะครับ อยู่จังไดดอก อยู่เจทางนี้แหละครับ อันนี้เห็ดผึ้ง เห็ดตีนแฮดเนาะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ นะครับ โอ้ย ใหญ่อีหลีอีหลอนี่ เห็ดตีนแฮดเนาะครับเนาะ หรือว่าเห็ดตีนแรดครับ ครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมนำ ลุ้นกันมื้อหน้าพี่น้อง หาได้เห็ดใหม่ๆ มาอีกครับ หาได้ไปป่าอีก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุสุคน ร่ำรวยเงินทองเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ